ผมขาดทุนกับตรงนั้น ก็ก็หมดเลยครับ part ที่สองนะเดี๋ยวให้สกายโพไปตัดนะครับผมก็ กดไลค์ก่อนเลยขอบคุณมากครับน่ารักจริงๆนะฮะหลังจากที่เราเนี่ยลงทุนกันนะครับกลับมาเกมแรกแล้วกราฟเนี่ยแม่งปักหัวดินเลย โหตอนนั้นเอาตีนก่ายหน้าผากในแต่ละคนเขาเรียก cut loss นะครับถ้าเรา cut ตอนเนี้ยเรายอมเรายอมแบบไม่ให้มันตกไปมากกว่านี้ถ้าเรายอมเจ็บเท่านี้ เราจะได้เงินคืนมาประมาณโอ้โหผมไม่อยากนับเลยอะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ประมาณนี้ของเงินที่ลงทุนตอนนั้นก็คิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีวะจะเอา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 ไงดีวะ ประจวบเหมาะครับวันนั้นเป็นวันเกิดของ King Sawyer ผมก็เลยไปบ้าน King นะครับก็ไปกับเป็ดไปกับเอฟไปกับแบงค์เอ็ดวินอะไรเงี้ยก็ไปไปบ้าน King Sawyer ผมไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งครับผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็น อารมณ์ประมาณเหมือนแบบเป็นวาฬ เป็นเจ้าสัวของเกมที่ผมเล่นเลยภาพที่ผมเห็นเนี่ยคือเขากำลังเทของขายทิ้ง เป็นภาพที่ผมไม่คิดว่าผมจะเห็นจากผู้ชายคนนี้นี่คือคนที่มีเงินในเกมเนี่ยไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ดสิบ ล้านน่ะ กำลังเทขายของขายแบบเละเทะเลยอ่ะผมแบบเฮ้ย ทำไมอ่ะผมไม่เดินไปถามเขาทำไมอ่ะ เขาบอกว่าคุณปิมครับเกม เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันเราอย่าไปรักเกมครับ เราต้องรักเงินในกระเป๋าเราเราอย่าคิดว่าเราจะไปตายพร้อมกับมัน มันมันไม่ดีหรอกครับคุณปิม เก็บเงินของเรากลับคืนกระเป๋าดีกว่าหลังจากนั้นผมประชุมกันเลยครับเพราะมันไม่ใช่เงินลงทุนผมคนเดียวก็คุยกับเป็ดคุยกับเอฟคุยกับแบงค์เอ็ดวินเฮ้ยเอาไงดีวะแล้วแต่พี่ครับแล้วแต่พี่แม่งแล้วแต่กูอีกแล้วผมบอกไม่ได้ทุกคนต้องตัดสินใจร่วมกันนี่คือเงินของทุกคนมันไม่ใช่เงินของผมคนเดียว เราต้องคุยกันนะเราจะ cut ไหมและไปลงยานกันคือถ้า cut ตรงเนี้ยแล้วกลับไปยานอะ เราเอาเงินที่เหลือจากตรงเนี้ยที่เราขาดทุนเนี่ยเอาไปลงยานเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้กำไรจากมันเพราะตอนนั้นยานทรงดีมากโอเค ตกลง cut เราได้เงินคืนกันมาเนี่ยคนละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราทุกคน ลงยานหมดเลยครับโป้ง ตัวผมเองก็ลง ทุกคนลงไอ้แบงค์ลงไอ้เอฟลงทุกคนลงยานหมดเลยบวกกับของเก่าที่ผมมีอยู่แล้วการใหม่ที่ผมลงไปโอ้โหมูลค่าแม่งบ้าไปเลยยานตอนนั้นยูทูบเบอร์นักสตรีมเมอร์เจ้าของแบรนด์ดังๆคือเยอะมากครับทุกคนแห่กันเข้าเกมยานกราฟเกมยานเนี่ยแม่งทะลุแบบ พุ่งปี๊ดเลยเพราะว่าคนเข้าเกมเยอะมากคนประกาศรับยานกันลำนึงเนี่ยสองแสนห้าไอ้บ้า ตอนผมเข้าช่วงแรกเนี่ยลำละแสนเก้าแสนแปดคนแม่งประกาศรับสองแสนห้าสองแสนเจ็ดบ้าไปแล้วตอนนั้นผมบอกเลยนี่มันบ้าไปแล้วแต่ด้วยความแบบมือเติบไปต่อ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 ผ่านมาได้ประมาณสักห้าหกวัน กราฟดิ่ง กราฟเกมยานที่ไม่มีใครคิดว่ามันจะดิ่งมันดิ่งมันดิ่งครับคุณผู้ชมครับมันอยู่ๆมันแบบเหมือน มีคนขายแห่ขายอ่ะปุ้ง และหลังจากนั้นนะครับผู้เล่นทั้งหมดครับพากัน panic sell panic sell ก็คือกลัวว่าตัวเองจะขาดทุนขายฮะทุกคนขายครับ แห่ขายเหรียญที่มีอยู่ในตัวกัน แม่งก็ดิ่ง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 แม่งดิ่งมา ในจุดที่แบบ อะไรวะเนี่ย ผมผมก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกผมผมก็เลยขายไปพร้อมกับเขาก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งก็เยอะแห่ขายแห่ทุกคนแห่ขายแห่ทุกคน panic sell กลัวกลัวว่าจะไม่ได้เงินคืนยานลำละสองแสนเจ็ดสองแสนห้า เหลือแสนเดียว เหลือแสนเดียวผมแบบเฮ้ย ลำละแสนขายดีปะวะขายดีไหมอะเฮ้ยขายดีไหมอะปีมขายดีปะวะขายดีปะวะ ไม่ขายถ้าผมไม่ขายเนี่ยผมยัง หาเงินกับมันผมมีสามสิบกว่าลำเนี่ยหนึ่งลำผมได้เงินจากมันหมื่นกว่าบาทนะผมไม่ขายผมยืนหยัดว่าผมจะอยู่กับมันผมไม่ขายด้วยความเป็นไก่อ่อนในวงการไม่ขาย ใครจะขายใครจะคัดเรื่องของมึงผมอยู่กับยานไม่ไป ตีถอนตีถอนตีถอนจนวันหนึ่งที่เกมมันแตก ยานลำละสองแสนห้า สองแสนเจ็ดวันนั้นทุกวันนี้เนี่ยนะครับราคาพันหนึ่ง หรือสองพันไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่านะราคาเนี้ยผมขาดทุนกับตรงนั้น ก็ก็หมดเลยครับ ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดครับ เงินรอบแรกที่เอาไปซื้อยานกับเงินรอบใหม่ที่คัดจากเกมนั้นมาลงเกมนี้ หายเลยครับ ยานขายไม่ได้เพราะว่าไม่มีคนซื้อ มันเอาไปทำอะไรไม่ได้แล้วครับเกมมันแตกไปแล้วมือเติบ นะครับมือเติบก็คือใช้เงินแบบ รวยอะ รวยระหว่างที่เกมมันกำลังจะแตกเนี่ยผมก็เอาเงินจากที่ตีถอนได้ทุกวันเนี่ยนะครับได้วันละหมื่นกว่าบาทเนี่ยต่อลำนะก็วันหนึ่งก็สองสามแสนนะนะผมก็เอาเงินพวกนี้ไปกระจายเกมอื่นเว้ย มีหลายเกมมากครับผมไปกระจายทิ้งไว้หลายๆเกมมากพอเกมนี้แตกเนี่ย เท่ากับความหวังเราเนี่ยจะอยู่กับเกมพวกนี้ละเกมอื่นๆละก็มีทั้งช่วงที่ดีและก็ช่วงที่ไม่ดีบางเกมก็ขาขึ้น ผมขายก็มี บางเกมขาลงโดนลักพูก็เยอะผมไปเล่นเกมหนึ่งท่านผู้ชมเป็นเป็นเกมแนวแบบแนวฮีโร่เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ ความหวังเลยอะผมจัดเลยห้าแสน มือเติบไง หาเงินมาง่ายใช้มาง่าย ห้าแสนจัดเปี้ยง เอาไปห้าแสนพวกเกมพวกนี้เนี่ยนะครับต้องใช้เวลาในการเก็บสะสมเหรียญในเกมนะครับเราถึงจะเอาเหรียญออกมาขายเป็นเงินบาทได้แต่ถ้าเราถอนมาเร็วเนี่ยเราก็จะโดนภาษีหรือเขาเรียกว่า tax ถ้าเราผ่า tax ออกมาเนี่ยนะครับเราก็สมมุติว่าเราได้หนึ่งร้อยบาทเราผ่า tax เนี่ยเราจะได้แค่แปดสิบบาทแต่ถ้ารอไปอีกห้าวันเนี่ยเราจะได้หนึ่งร้อยบาทเต็มๆท่านผู้ชมนึกภาพออกใช่ไหมฮะผมลงทุนเกมหนึ่งไปห้าแสน กำลังจะได้ถอนแล้ว เกมแตกเกมแตกเงินหมดพู ผมไม่สามารถถอนเงินได้เกมนั้นเนี่ยผมโดนไปอีกห้าแสน ฟังแล้วดูเยอะใช่ไหมครับไม่เป็นไร เรายังเหลือเงินอีกคือต้องบอกงี้ครับว่าผมเนี่ยได้เงินจากเกมที่ท่านผู้ชมฟังมาเนี่ยเยอะมากนะ เยอะมากแต่ผมไม่ได้ถอนเป็นเงินบาทครับมันเป็นเงินแบบ บี ยู เอส ดี เงิน Bitcoin อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถเอามาลงทุนต่อเกมอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยไม่เข็ด ไปลงทุนอีกเป็นคล้ายๆเกมยานเลยเหมือนเป๊ะ เป็นเกมแนวหมู่บ้านหมู่บ้านเป็นเกมแนวหมู่บ้านเลยเหมือนเป๊ะเหมือนยานเลยเปลี่ยนจากยานไปเป็นหมู่บ้านลงไปแปดแสนกว่าบาท แต่รอบนี้เรามี เรามีวิชาแล้วไง เรามีวิชาจากเกมยานไง เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เนี่ยเปิดได้ห้าวันผมเข้าช่วงต้นน้ำเลยเขาเรียกกันช่วงต้นน้ำ เข้า แปดแสนก็ตีเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะตั้งใจนะ เคมรอบแรกปุ๊บขายยานทิ้งเลยเก็บกำไรแล้วหนีเลยเออ ก็ก็ทำแบบนั้นมาเรื่อยจนกระทั่ง เกลียดคำนี้จังเลยกำลังจะเคมกราฟแม่งดิ่ง อีกแล้วผมกำลังจะเคมกราฟแม่งดิ่งผมรีบคัดเลยผมรีบเคมก่อนเลยเพราะว่าเรามีประสบการณ์จากเกมยานถ้าเรายังรักเกมเรายังเก็บเอาไว้เนี่ยผมรีบคัดปึ้งขายทิ้งได้เงินมาก้อนหนึ่ง ไม่ลงเพิ่มไม่ประสบการณ์มาสอนเราเราเก็บ ผมเหลือยานเนี่ยหรือว่าหมู่บ้านเนี่ยอยู่ห้าหมู่บ้านนั่งดูกราฟเลยโอเคกูขาย ผมโพสต์ขายยานทิ้งครับหรือหมู่บ้านนะไม่มีใครซื้อครับ ด้วยเกมมันเป็นเกมที่ ผู้เล่นยังน้อยนะครับผู้เล่นยังน้อยแล้วก็เป็นเกมต้นน้ำบวกกับมันเหมือนเกมยานมากมันทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามาหรือคนกล้าจริงๆเนี่ยคือเป็นคนบ้าบิ่นจริงๆเหมือนคนอย่างผมเนี่ยอ้าวไม่มีไม่มีคนซื้อกูเหรอกูตีต่อ เพราะเกมเนี่ยผมดูเหรียญในพูเนี่ยเหรียญในพูก็อารมณ์ประมาณเหมือนเหรียญในกระเป๋าของ ของ จี เอ็ม เนี่ยเขายังจ่ายเงินให้เราได้อีกเยอะเหรียญพวกนี้เอามาจากไหนก็จากที่พวกเราเติมไปตั้งแต่ครั้งแรกก็แหละ มันจะเป็นเงินระบบหมุนผมอธิบายไปเดี๋ยวยาวเอาไปฟังกันมันๆแล้วกันนะครับก็ตี ตีถอนตีถอนจนมาถึงจุดหนึ่งที่อยู่ๆ จี เอ็ม แม่งปรับไอ้เนี่ยแหละคือฟางเส้นสุดท้ายของผมแล้ว จี เอ็ม แม่งปรับปรับให้สมมุติผมตีได้วันละ หนึ่งหมื่น บาทเหลือผมตีได้วันละ สองพัน แต่สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้คุณสามารถสร้างยานหรือหมู่บ้านราคาตอน PRIMKUNG สร้างเนี่ยแสนห้าแต่ถ้าคุณมาใหม่คุณสร้างเลย สี่หมื่น บาทโอ้โห เจ็บจี๊ดเลยครับคุณผู้ชมเจ็บมาก เจ็บจี๊ดโอเคขอดูทรงสักสองวันว่าจะเป็นยังไงถ้าเขาทำอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาเรียกคนใหม่เข้ามาเหรียญจะต้องขึ้นท่านผู้ชมถูกไหมเหรียญแม่งไม่ขึ้นเหรียญแม่งลงต่อราคาแม่งลงต่อคุณผู้ชมผมแม่งมีบทเรียนมาแล้วไงผมมีบทเรียนมาจากเกมยานแล้วไงผมขายทิ้งเลยผมมีหมู่บ้านอยู่ห้าหมู่บ้านผมคัดทิ้งเลยเท่ากับเกมหมู่บ้านเนี่ย ขาดทุนไปสามแสนนะครับลงไปแปดแสนได้คืนมาห้าแสนขาดทุนสามแสนคัด กลัวคือตอนนี้เกมนั้นก็ยังอยู่นะเกมนั้นก็ยังอยู่แต่สำหรับผมผมกลัวแล้วผมผมออกแล้วผมกลัวว่าวันหนึ่งแม่งเหลือพันเดียวแล้วขายไม่ออกเหมือนในเกมยานอ่ะผมกลัวมากก็เลยคัดทิ้งถ้าผู้ชมฟังมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยนะครับน่าจะมีความรู้สึกว่าไอ้ปิมมึงมันบ้าบิ่นจังวะทำไมมึงถึงไม่เอาเงินออกมาเป็นเงินบาทอ่ะมึงถือเงินบาทเนี่ยมึงได้เป็นสิบล้านแล้วท่านผู้ชมครับจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยกับตอนที่ผมเล่าเนี่ย มันคนละจุดกันเลยนะครับ ไอ้จุดที่ผมยืนจุดนั้นน่ะถ้าท่านผู้ชมมองเห็นว่ามันสามารถสร้างเงินให้เราได้อีกเป็นล้านเนี่ยเป็นท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะออกไหม ผมถามท่านผู้ชมแบบนี้เชื่อเถอะ ต้องมีคนคิดเหมือนผมว่าไม่ออกผมก็คิดว่ามันยังหาเงินให้ผมได้อีกแต่ตลอดระยะเวลาที่ผมเล่น เอ็น เอฟ ที นะครับ ผมไม่เคยทิ้ง YouTube เลย นี่คืองานนี่คือชีวิตของผมผมถ่ายคลิปตลอดครับ ท่านผู้ชมน่าจะเห็นตลอดตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาผมลงคลิปตลอด นั่นนี่คืองานนี่คือชีวิตผมครับ มันคือชีวิตของผม นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทุกวันนี้ผมก็ยังมีเล่นอยู่นะครับประมาณสามเกมตอนนี้ผมถอนเงินออกมาเป็นเงินบาทหมดแล้วประมาณสองล้าน ตามทุนอยู่ประมาณล้านสอง นะครับตอนนี้นะนะนะณวินาทีนี้นะก็ไม่เป็นไรถ้าสมมติว่ามันจะเจ็บจริงๆเนี่ยนะครับถ้ามันแบบทุกอย่างมันจะล้ม พังทลายหมดเนี่ยเท่ากับผมจะขาดทุนทั้งหมดหนึ่งล้านสองแสนบาทกับเงินที่มาลงทุนตรงนี้ก็สำหรับผมก็ ไม่เป็นไรนะถือว่ามาลงทุนวุ้รายละเอียด detail หลายๆเกมเยอะมากแต่ฟังไปเดี๋ยวมันจะยืดเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคลิปแรกผมจะรีวิวปีสองพันยี่สิบเอ็ดอยู่ๆมาเป็นเรื่องเล่าได้ไงวะ <laughs> หลายๆคนคิดถึงเรื่องเล่าไงก็เลยหยิบเรื่องเล่ามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังตามที่บอกไปตอนนี้ก็ยังมีเกมอยู่เกมที่ลงเล่นแต่เหรียญมันลงนะลงแต่ก็คือแบบก็เล่นไปได้เงินทุกวันครับวันละ หมื่นสองหมื่นแต่ได้ทุกวันนะหมื่นสองหมื่นนี่ได้ทุกวันไอ้หมื่นสองหมื่นเนี่ยท่านผู้ชมจะคิดนะแต่ตอนที่ผมลงทุนไปอ่ะ ผมควรจะได้วันละเจ็ดแปดหมื่นนะ <laughs> คือเหรียญมันลงไงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรายได้เราก็เลยลดลง มันเป็นแบบนั้น ผมมาโชคดีที่เข้าจังหวะดีได้เงินกำไรมาเยอะแล้วเงินกำไรมาผ่าน แต่บางคนน่ะเข้าเกมยานเป็นเกมแรกแล้ว ท่านผู้ชมน่าจะได้เห็นหลายๆคน แล้วปุ๊บไปเลยหายไปเลยผมเนี่ยโชคดี <laughs> ก็ยังเล่นครับอาจจะมีทำคลิปเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที แต่ว่าไม่ได้มาชวนท่านผู้ชม เล่นนะอาจจะแบบเป็นการสุ่มตัวสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยเออท่านผู้ชมอาจจะมีได้ดูกันนะผมอาจจะทำลงบ้างนะครับเพราะว่าสำหรับผมมันก็ก็สนุกสนุกขำๆอ่ะเออนะครับผมปีหกห้านี้นะครับจะเป็นปีที่ ผมจะตั้งใจทำงานมากกว่าเดิมสิบเท่าคลิปวิดีโอเราจะมีรันตลอดทั้งปีนะครับไม่ว่าท่านผู้ชมจะอกหักสอบตกเอ็นไม่ติดทะเลาะกับเพื่อนผมจะอยู่ข้างๆท่านผู้ชมเอง จะเป็นคนที่ผลิตคลิปวิดีโอออกมาแล้วท่านผู้ชมมีรอยยิ้มช่วงนี้ผมอาจจะตึงๆหน่อยเรื่องบ้าน แต่ก็ใกล้เสร็จแล้วตอนนี้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยากถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูใจจะขาด เชื่อเถอะว่าผมอยากทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูจริงๆบ้าน แล้วมันสวย ผมกล้าพูดว่ามันสวยสำหรับผมนะ มันสวยมากแทบจะพร้อมอยู่แล้วล่ะนะครับผมขอบคุณนะปีหกสี่ก็เป็นอะไรที่สนุกครับปีหกห้าก็หวังว่าจะเป็นปีที่ดีของผมแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคน นะครับน่าจะฟังคำนี้มาเยอะแล้วฟังจากPRIMKUNGสักคนหนึ่งจะเป็นอะไรไป ปีหกสี่ผ่านมาแล้วอะไรที่ไม่ดีโยนทิ้งไปช่างแม่มันปีหกห้านี้นะครับอะไรที่คิดจะทำก็ทำไว้ซะตั้งแต่ต้นปีไม่ว่าจะลดน้ำหนักหรืออะไรจะทำได้หรือไม่ได้ก็ช่างมันแต่ขอให้เราได้ลองทำก่อนรักใครชอบใครบอกเขาซะนะครับเก็บไว้เขาไม่รู้นะครับเขาไม่ใช่ด็อกเตอร์สเต็งที่สามารถอ่านใจเราได้ช่วงนี้โควิดอาจจะมีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาก็ดูแลตัวเองเหมือนเดิมก็ย้ำเหมือนเดิมดูแลตัวเองไม่มีใครมาดูแลเราได้คาดหวังรัฐบาลเหรอตลก เป็นไปไม่ได้รัฐบาลเหมือนผีอะฮะ รู้ว่ามีแต่ไม่เคยเห็นส่วน <laughs> นี่กูพูดดักคอก่อนเลย พี่ปิมผมอยากลงทุนแบบพี่ปิมไม่แนะนำ <laughs> ไม่ ท่านผู้ชมก็เห็นว่าผมบ้าแค่ไหนไม่นะครับไม่ต้องทักมาหรือให้ทักว่าไม่เอา <laughs> เพราะว่ามันลงทุนที่มันใช้เงินหลักหมื่นตอนนี้ไอ้เกมที่ผมเล่นอยู่เนี่ยลงทุนก็หลักหมื่น ผมก็ก็มีแหละมีดูแลให้น้องอะไรเงี้ยเป็น ไอ ดี อะไรเงี้ยก็น้องมาฝากลงทุนก็มีแต่ผมก็จะบอกตลอดว่ามันเสี่ยงนะถ้ากราฟขึ้นดีก็ก็ก็ได้แต่ถ้าไม่ดีก็มันมัน เหมือนการคืนทุนก็จะช้าลงไปเลยแบบนี้นะครับผมไม่ลง detail แล้วกันท่านผู้ชมไปศึกษากันเอาเองนะครับมีอะไรวะ <laughs> รักท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับที่ ทำให้ผมมีวันนี้ขอบคุณมากๆหนึ่งยอดวิวหนึ่งการแชร์เป็นอะไรที่สำคัญกับผมมากๆขอบคุณมากๆปีนี้ยังเดินหน้าทำบุญเดี๋ยวหาว่าช่วงเวลาเหมาะๆทำบุญกันถ้าโควิดซาผมอยากไปโรงเรียนเด็กๆมากอยากไปหาอยากซื้อขนมไปแจกอะไรเงี้ยอยากมาก ขอให้มันเบาลงหน่อยนะครับอยากไปหาเออแต่มันไม่ได้พูดไปเรื่อย <laughs> อ่ะจบคลิปวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยเจอกันปีหกห้าสนุกแน่นอน